สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับสุพัตราพาสวยอีกนะคะ วันนี้ช่างพัดก็จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับครีมลบคิ้วด้วยตัวเองอีกครั้งค่ะ เพราะว่ามีลูกค้าสอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากค่ะว่า ใช้ครีมแล้ว สีจะจางหายจริงไหม และต้องทากี่ครั้งนานเท่าไหร่ถึงจะสีจางหายได้หมดจริงสำหรับสองคำตอบนี้พัดก็ขอตอบโดยรวมไว้ก่อนนะคะว่าครีมลบคิ้วด้วยตัวเองนี้ ใช้ทาคิ้วตัวเองทุกวันก่อนนอนนะคะ หรือไม่ก็ตอนเช้าหรือกลางวันก็ได้ค่ะ ถ้าคุณมีเวลามากพอ ถ้าคุณมีเวลาทั้งวันก็สามารถทาได้วันละ สองถึงสาม ครั้งได้ แต่ทาแล้วไม่ควรจะให้โดนแดดนะคะ เพราะว่าครีมมันอาจจะเสื่อมคุณภาพได้ค่ะ ถ้ามันโดนแดด ทาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รอดูผลต่างว่า หนึ่ง อาทิตย์คิ้วจางลงแค่ไหน สอง อาทิตย์คิ้วจางลงอีกแค่ไหน สาม อาทิตย์คิ้วจางลงอีกแค่ไหน หรือครีมหมดหนึ่งกระปุกแล้ว สีคิ้วจางลงแค่ไหน อันนี้ลูกค้าต้องซื้อไปทดลองใช้เองนะคะ มันบอกไม่ได้เพราะว่าคิ้วแต่ละคนเข้มอ่อนต่างกัน และสภาพผิวแต่ละคนก็แตกต่างกันด้วยค่ะ บางคนผิวแห้ง บางคนผิวมัน สภาพผิวแตกต่างกัน การเห็นผลของการลบคิ้วด้วยตัวเองก็จะแตกต่างกันไปด้วยค่ะ แต่ถ้าถามว่าลบแล้วสีจางลงไหม พัดมั่นใจว่าสีจางลงเพราะเขาทำมาเพื่อลบสีคิ้วค่ะ ครีมลบคิ้วก็คงไม่ต่างจากครีมบำรุงผิวหน้าเราค่ะ เพราะว่าผิวหน้าเราถ้าเราซื้อครีมมาแล้ว ถ้าเราทาสามวันอ่ะทำไมยังไม่ขาว มันก็ไม่เร็วขนาดนั้น ทาไปแล้วเจ็ดวันเริ่มเห็นผลเริ่มดีขึ้น ทาไปแล้วเป็นเดือนบางคนยังไม่เห็นผลก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นครีมลบคิ้วก็คงไม่แตกต่างกันมากกับครีมบำรุงผิวนะคะ แต่จะเห็นผลดีกว่าครีมบำรุงผิวแน่นอน เพราะว่าครีมลบคิ้วคือลบรอยดำจากการสักคิ้วค่ะ ทากี่ครั้งจางหายบอกไม่ได้นะคะ ต้องทดลองใช้เอง เพราะครีมลบคิ้วกระปุกละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เราจะคาดหวังว่ามันจะหายขาดทันทีที่เราใช้มันคงเป็นไปไม่ได้ค่ะ ทุกอย่างต้องใช้เวลา เพราะขณะที่คุณสักคิ้วมาเป็น สองถึงสาม ปีมันก็ยังไม่จางหายใช่ไหมคะ หรือบางคนไปลบคิ้วด้วยน้ำยามา สองถึงสาม ครั้ง ก็ค่อยจางหายหมดก็มี และ สองถึงสาม ครั้งนั้นก็ใช้เวลาไปประมาณ สามถึงหก เดือนได้ค่ะ หรือบางคนไปลบเลเซอร์มาเป็น สิบ ครั้ง ใช้เวลาเป็นปีก็ยังไม่หายหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นครีมหนึ่งกระปุก สี่ร้อยเก้าสิบ บาท จะจางเร็วจางช้าแค่ไหน คุณลูกค้าต้องลองเอาไปใช้แล้วจะรู้คำตอบให้ตัวเองได้ดีที่สุดค่ะ ครีมลบคิ้วดำลบคิ้วปลิงราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท นี่ถ้าเกิดคุณลบคิ้วแล้วจางลงได้ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ เพราะราคาลบคิ้วด้วยน้ำยาหรือเลเซอร์แต่ละครั้ง เริ่มต้นที่ สามพัน ห้าพัน หรือ หนึ่งหมื่น แล้วแต่คุณจะได้เจอเจ้าที่ถูกหรือว่าแพง แต่ราคานี่คือ สามพัน อัพทั้งนั้นนะคะ ไม่มีราคา ห้าร้อย ค่ะ ถ้าอยากลบคิ้วอยากแก้ไข อยากปรับทรงเติมสีหรือสักใหม่สวยๆ ก็ทักช่างพัดได้นะคะช่างพัดเปิดให้บริการอยู่ที่ ไอ ดี โอ Condo สุขุมวิท เก้าสิบสาม ติด บี ที เอส บางจาก ติดตลาดบางจาก เดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้าหรือรถประจำทาง จะเป็นรถแท็กซี่หรือรถส่วนตัวก็มีที่จอดรถให้นะคะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ
เช็ค